เราอยากให้คุณอ่าน หนังสือพิมพ์ไม่มีเส้นเน้นแต่ความจริง มหาประชาชนสุดสัปดาห์ เข้มข้นโดยบทวิเคราะห์ทางการเมือง จากผู้เขียนที่ก้าวเดินอยู่บนเส้นทางสายประชาธิปไตย หาซื้อได้ทุกแผงหนังสือทั่วประเทศ สำหรับท่านที่สนใจเข้าร่วมเป็นสมาชิก ราย 6 เดือน 26 ฉบับ 900 บาท และราย 1 ปี 52 ฉบับ 1,800 บาท พร้อมจัดส่งหนังสือถึงบ้านท่าน โทรศัพท์สอบถามขั้นตอนการสมัครได้ที่ 02 934 9598 089 063 2444 089 063 2555 และ 089 063 2666 รับรู้ความจริงและเดินร่วมทางไปกับเรา มหาประชาชนสุดสัปดาห์